น้าผีมาแล้ว <laughs> วิน้องหมูเล่นกับน้องหมูก่อน
ผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอน
ไม่ตอนนี้โยหลอนแล้ว เอ้า
<laughs> มึงถามว่าไงพี่ว่ามึงไปไหนมึงไปไหน
<laughs> โดนหมูชนหงายเลย
อันนี้มึงหลอนนะไม่ใช่กู
โอ้โหกว่าจะพร้อมโคตรนานมา
มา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 กูรอจนเหงื่อแห้งเลย
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ กินน้ำหน่อยไหม
อืม เออ รอตั้งแก่แล้วเดีย
น้ำเต้าหวย
ไอ้สัสเอามือ ไอ้เหี้ยคือ
ก็ไปเลย
อืม ผมนี่โพสภาพพี่โตเลย นะครับเอาน้ำแก้กระหายเลยไหมพี่โตยื่นน้ำให้
เฮ้ยไม่มีภาพพี่ตู่บ้างเหรอ
<laughs> ตู่ ตู่ไหนตู่ไหนมีตู่
โอ้โหเซนเตอร์ขับบานแน่ เอ้าแล้วแม่งลงมาแล้วเจอเลยอ่ะ
มึงไปเมืองมึงไปแคมป์ไหนพี่น้องมึงไปแคมป์ไหน
ไม่รู้ลงมาแล้วเจอเลยเนี่ย ลงมาเจอก็จัดดิ
กูลงแคมป์แน่ กูลงแคมป์แน่
มาดิ มาดิพี่ชาย โดนเห่าเห่า โดนเห่าเลยพี่
ให้มาเห่าไปดิ
โอ้วิ่ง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  ลำบากแล้วพี่ชายยังไม่ได้กินยาเลย
มึงอะนะ
อย่าทำผม
มึงอะนะ
โอ้ได้ดีครับ
ผมยังไม่ไปไหนเลย
นี่ไง
อืม
เอา
พี่น้องรอกูด้วย
ลอยเลย
รอกูด้วย support กำลังจะไปถึงภายในอีก
โยเร็วพี่มา
20นาที เออกำลังวิ่งไปอยู่หลังปืน
ตะลึงแล้วเนี่ยยังไม่ได้กิน ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ผมได้เปิดเพลงเดจาวูเลย ผมได้เปิดเพลงเดจาวูเลยเดจาวู
โอ้ย
ขออยู่เอ้ยมันขอกินแง่ขอขุดแง่ก่อน
โอ้ย
ขุดแง่ก่อน
ไอ้น้องเพน
<laughs>
โยไม่ไปเปิดแคม
เกือบตายแต่
ไป
มายังพี่นนท์
กำลัง
ก็หาก็หาดูอ่ะ
เดี๋ยวขุดแร่เหรอ
ไอ้สักเร็ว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 แม่งกำตูดกูอยู่เนี่ยเร็วเร็วตูดกูอยู่ไอ้สัก
เอาอะไรไปยิงมันอะ
เจ็บอะไรครับ ปืน
ให้เก็บรอยเท้าก่อนนะ
เก็บเหี้ยตีเนี่ย
สู้สู้
อ๋อลืมไปไอ้ที่นี่ไอ้ที่เก็บปืนนี่หว่าลืมไป
ใส่ผ้าคลุมก่อน
ผมไอ้ผมไม่เล่นปืนเลยที่ไหน
มันมาตีกูแล้วโยมาตีกูแล้ว
มันจะมาตีกูขึ้นมาขวาย
ฟันไม่เข้าเลยวะ
นี่เหลือกระสุน รีโอเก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 รีโอ
กำลังจะเกิดเลยโดนคุมกำเนิดซะงั้น โอ้มันพุ่งมาโย
เฮ้ยมาตีมึงมาหาตีเออเออเออแค่นี้มันหนู
หลบเลย โยวิ่งมาโยวิ่งมาโยวิ่งมานี่
เยอะเยอะเยอะ
สวยไป
ไหนวะ
ไอโยเอาตายเอา
เออ
ไอโยกูสาเพิ่มไอ้นี่ให้ฮิวให้ ตายได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยโดนเศษเพชรครับตาย
ห้ามตายไม่ใช่เศษเวทอันนั้นเพิ่มเลือดให้เฉย
ไม่ไปถึงโดน
นี่มาดิ
เพชรโดนเศษเพชรที่นี่ไงที่มาตีใส่อ่ะครับตาย
อ๋อไอ้แร่นะสั้นอ่ะ
เออ แร่ที่กั้นเขา
นี่ เกือบไม่ได้อีก เกือบหล่อแล้วอีกนิดเดียวก็หลุด เฮ้ยไปไหนโย
ไอ้เหี้ยกูอยู่แคมป์หนึ่ง
วิ่งมาเร็ว เร็วเร็วเดี๋ยวปาแบ็คแท็กให้
กำลังเล่นอยู่พี่น้องรอก่อน
เฮ้ยมันรอกูว่ะกูเราดาบรอก่อน
กู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะดีมันจะดีมันจะดี
วิ่งว้าขอจิ้มตูดดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้เจอ
โอ้โหแม่งเห่ามาเลย
สวัสดีครับท่านผู้เจอ
บินวะ
เบียร์เหรอ
เอลเดอร์แล้วเก่งเจ๋งหรอเก่งเจ๋งหรอโอ้เจ๋งเจ๋งพี่ผมยอมแล้ว
ไอ้เหี้ย ครึ่งหลอดไอ้สัตว์
ไปไหนเหรอวะ
ไม่
อุ้ยอ๋อ
ไม่เจ๋งจริงนะตีกูครึ่งหลอดเนี่ย
อยู่ข้างๆยังถามไปไหนวะ วิไอโยเดอะเพ
เออ ยัดแม่งไอ้ห่าเอ้ยตีแรงยิบหายไอ้สัตว์
ดาบทูแล้วก็เหล่าดาบแป๊บ โอ้ไม่ต้องมา
เงียบ เงียบมึงหมดไปเหลาด่าแบบมึงโดนหวดที่จะตายเลยไง สัตว์เอ้ย มึงไปเหลาด่าไปสัตว์
ขารอเลย เหลาดาบก่อน
เอ้า เห่า อืม
ไอโยน่าจะ
อืม เออผมคอย
ไปทางไอ้นี้ป่ะลาวา
อืมไม่รู้ผมเก็บคริสตัลก่อน
ไปเร็วโย
ไหนวะ
ช่วยกูก่อน บินแล้วบินแล้วโดดแน่
ไหนวะ
อลังการงานเข้า
โอ้โห
โอ้ติดไฟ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 
เอาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย แป๊บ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 เหนื่อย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 แกครับแกครับ
โต๊ะแม่ไอ้
หยำอร่อย
ตั้งไก่อย่าง
หยำอร่อย
เฮ้ย มันแพ้ไอ้ดีว่ะไอ้น้ำแข็งน้ำแข็งเนี่ย
อร่อย
ยา
มาแพ้น้ำแข็ง
ยาพี่ยายา ก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรวะ
แพ้สายฟ้าเลย
มันเป็น
โอ้โหเยี่ยมบ่อลาวา
เหมือนหินคริสตัลที่เอามายิง
มาคำเหี้ยบ่อลาวาวะ มาหากูแล้วมาหากูแล้ว พี่โรน
ให้แมวมาล่อไปก่อนหนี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 ให้แมวมาล่อไปก่อน
มันครับ ไอ้เหี้ยครึ่งหลอดไอ้สัตว์เรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวโปรยยาให้โปรยยา
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยลาวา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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลาวา
กิ้งไม่ดีกิ้งไม่ดี
ระยะก่อน
สวยไปตบ
ไอ้เหี้ยมาทำเหี้ยมาทำเหี้ยกลาวาไอ้สัตว์
โอ้โห กลางปีกทีกระจายเลย ได้เพื่อนลงมา
มาทำเหี้ยกลาวาไอ้สัตว์
โอ้โห กิ่งไปพร้อมแม่งเลย โอ้พี่ชาย
เออมันตามผม มันตามผมไอ้เหี้ยมันตามผมไอ้สัตว์วิ่งอ่ะกูวิ่งไอ้สัตว์ กูวิ่งไอ้เหี้ยมันตามกู
ไปอยู่โอ้โหไม่หนีวะ หนีดิ
ไอ้เหี้ยมันตามกู
ขยันหนีด้วยนะ ยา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 
ไอ้เหี้ยมันตามผมไอ้สัตว์ อะไรพี่กู มาดิไอ้สัตว์ทีเขาความไม่มาข้างแคบๆกับพี่เลย
ร้อยแล้วสภาพเนี่ย
มาดิไอ้สัตว์
มันมาแน่ไม่ต้องเรียกมาหรอก
เยอะเป็นมา
โอ้ยปัดหน่อยเดียว โหดล่อน้ำลายใหญ่แล้ว
ล็อกกำกับ ล็อกกำกับโอเค
ตายจะตายจะตายจะตายวิ่งก่อนเลยวิ่งก่อนเลย
เออขอเรื่องขอเรื่องขอเรื่องขอ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ กินยาก่อนกินยาก่อน สวยสวยสวย โอเคโอเคได้อยู่
โอเคผมฮิวอยู่ผมฮิวอยู่
โอเคเหมือนกันรอ
เหี้ยเอ้ยสะกิดมาสะกิดมาสะกิด
โดดโดดโดด หางหาง มาแล้ว
เก็บเพชรเก็บเพชรเก็บเพชร
ปากม่วงมาเลย
เก็บเพชร
โดด
เหี้ย
เรียบร้อย โอ้โหโคตรเจ๋งเลย
ไอ้เด็กเหี้ย
นั่งกุมหัวเลยลองใหม่ลองใหม่
หรือว่าตัวผมบางไปวะ
เอายัง
พร้อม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 
เอาเลยนะ
โอเค
ไป
อืม
ไม่เท่ากันเลยไอ้นั่นอะ HR
Departmento ใช่เขาก็ไป
โดนนกยูเหรอ โอ้ลงมาเจอมันอีกแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเลยพี่ชาย
ลงมาไม่ว่าฮัลโหล ลงมาไม่ฮัลโหลใส่พี่หน่อยฮัลโหล
กลับแคมป์ก่อนกลับแคมป์ก่อน ก็ลงมาใกล้เกิน
มึงก็มาแคมป์หนึ่งไอ้สักมึงจะไปแคมป์11ทำไมพี่น้อง
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
หิวจังเลยอะ Watcher Watcher Watcher
วิโห เจอคนนั่งใกล้ๆ
ใครอะ อย่าบอกว่าเจอเรวิโจ นั่นอันนั้นคนดังนะเรวิโจอะ
อร่อยเลยไป
อืม อย่าบอกพี่มันเจอแตงโมเหรอ
แตงโมไหนอะ
เรวิโจไง เขาเรียกว่าแตงโม ไอ้เหี้ยยังไงวะ
เดี๋ยวพูดแรกก่อน
ไอ้สัก มันไม่นี่สัก เรียบร้อยสะกิดหนึ่งแผล แม่งเอ้ย
เรา ของรอเลย
ไม่มีของไอ้เหี้ยของหมดไอ้สักของหมด
เฮ้ยมันมีกับดักข้างบนนะโยยิงได้ปะ
ฮะ
กับดักอะ
ยังไง
มันมีกับดักอยู่นั่นนะ
ไหนอะ
โบะคอย <laughs> โดนไป2 ดอกเป็นไงล่ะพี่ชายอิ่มๆเลยปะล่ะ
มีไหมครับ มาเหรอ
ไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้ว เฮ้ยโดน โอ้โหไม่โดนอีก <laughs> โอ้เศร้าเลยไปวิ่ง
เดี๋ยวรอมาครับผมรอมาผม
ไปนู่นแล้ว
เอ้า
<laughs> พูดแรกกัน
ไอ้เหี้ย ออกมาตะกายมาตะกายมาตะกาย จับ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 
โดนหินทับหัวไป 2 ที
จับไม่จับไม่จับจับไม่
จับไม่ได้ตัวนี้มันจับไม่ได้
ทำไมอ่ะ
จับไม่ได้เหรอ
เออลืมไอ้เหี้ยมันจะฆ่าผมมันจะฆ่ามันจะฆ่า
วิ่งไปแล้ว ตาใหญ่ด้วย
เอาตัวมึงฆ่าไหม
นี่สวนรองเท้ามาสิ เห่า
ขาดหัว
ไปแล้วโย บินบินทำไม่ได้นะ
อื้อฮือ
เอาโย
ตาย ไอ้สัส ไม่กำลังนอนอยู่พอดีแล้วมันมาตีซ้ำเหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัส อย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่าเอาของด้วยเอาของก่อน
โอ้โห รออย่างนาน
ลุยเลยเลยครับ
<laughs> แวะขุดแร่วะเนี่ย
โอ้โหเดินวิ่ง
ไปไปไป
มันเลยแวะกูวิ่งกูจ้องพระ
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เรียบร้อย
จัดการเอง
โอ้ยเหี้ย แตกหัว
ไป ไปเรียบ ตีก็
ต้องไถ
ขาดให้หน่อยได้ไหม <laughs>
มีล่อมาทำผมเลยไหม
ได้ค่ะ
โอเคไปมีระเบิดอยู่ไหม
โอ้โห โคตรแรง เอา
ไอ้
โย เป็นไงล่ะ <laughs> เจ๋งเลย
อืม
รอบนี้เดี๋ยวกินอาหารรอเลยเดี๋ยวลงไปปุ๊บเดี๋ยวซัดแม่งเลย อุ้ย นี่
ผมเปลี่ยนอาวุธแล้ว
แกงน้องแมว
ปืน ไอ้เหี้ยผมเปลี่ยนอาวุธแล้วปืนไม่ work ไอ้เหี้ยเปลี่ยนเป็นดาบโล่ดีกว่า ไม่ชอบตีปืนไงพวกไอ้เหี้ยเนี่ย
อร่อยเลย
หยิบปืน หยิบปืนปุ๊บไม่ตีผมเลย <laughs> ไอ้เด็กเหี้ย เอาพี่มา
<laughs> ป่ะไป เดี๋ยวว่าเจอมาเลย ก็จัดไปดิพี่ชาย บินวะโอ้โหเรียบร้อย บิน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 
โอ้ไม่เอาผมอ่ะ
ตามอยู่ตามอยู่ อย่างมั่ว มั่วดีวะ
ไอ้ เลย
บินนะบินบิน เรียบร้อยเดี๋ยวรอบท้ายนะพี่ชาย วิ่งเข้าไปข้างในเลยวิ่งเข้าไปข้างในเลย ระวังคิดตั้ง ให้มันโดดมา ตัวเดียวโย
เอ๊ะเอ๊ะ
นั่นน่ะมันมีแมลงอยู่ข้างๆอ่ะวิ่งไปตีแมลงก่อน บินบิน
ไม่ไหวไม่ไหว
เรียบร้อยอะไรวะเนี่ย นอนนอน ยังไม่เข็ดอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ยผมอย่างผมอะ
<laughs> เออมา
ไม่เข็ดเว้ย
พี่อยู่ไหนอะ
สั่ง
<laughs>
พวกเราที่รังมัน ไอ้เหี้ย แดกข้าวแป๊บ
ทำไมไปไกลจัง
<laughs> ไอ้สัส
<laughs>
ไอ้เขาเหี้ย
กินข้าวมาแล้วดิ
แดกอาหารแป๊บ
กินได้อีกวะ โอ้อดกินแล้ววะ ไม่ร่อยเลย
ไว้อดกิน
เดี๋ยวบัฟให้เดี๋ยวบัฟของให้ ไป
โอเค
ลุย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  ไปโยลุ ถึงปะ โอ้ดอก <laughs> ลุมยิง มาแล้วมาแล้ว กระจาย ตีขามันโยตีขาหลัง หามุมตีขาหลัง หน่อย เห่าไป หางเหรอ อี ออกก่อน ก็เต็มไปหน้าหมด ชื่อผมกวาดปะ ตีเพิ่นไม่ได้ ขอบคุณน้องแมว เกือบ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  อุ้ยมันหนีไปแล้ว <laughs> ใครตีอยู่ไม่รู้แต่เดินเก็บทองโคตรมันอ่ะ
ป่วยไอ้สัส
หางหางหาง
ป่วย กูตีอยู่ไอ้เหี้ย
นี่ไงช่วยอยู่โอ้โหแค่นี้ทำร้อง
ไอ้เหี้ย
<laughs>
กำลังเจ็บอยู่แม่งตีผมอ่ะ
พาร์ทแม่งล่วงไม่หยุดเลยเนี่ย เห็นปะ
โอ้ยไอ้สัสเอ้
ถ่ายไป
ยตีกูไอ้เหี้ย
ไข่เหรอไข่ไง ล่วงแล้วเอาพาร์ทล่วงโคตรดีรอบนี้
อืม ไอ้เหี้ย
มาวิ่งมา ปีกวะ ขับรถไถ ตีไม่เข้าเลย ดาบไม่คมแล้ว
เอาของคมอยู่
ดาบทื่อเลย ได้อยู่ได้อยู่
อืมคืออยู่ใช่ไหม
ฝากหน่อยนะแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวทำอะไรอะ <laughs> ตีเข้าก็ได้
เยี่ยมดาบคือ
ต้องไปตีขาหลังเว้ย
อย่า
พี่กำลังไป
กูก็ครับ
โดดมาโดดมาเยี่ยม โอเค
เอากูไอ้สัส
สวย หลบทันใช่ไหม
ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้เหี้ย ไม่แดกกูหรอกไอ้สัส
โดดแล้วโดดแล้ว
เหี้ยแก่กูแล้ว
<laughs> โดดโคตรไกลเลย รอไว้รอไว้ ตีมันมาก เจ็บละตีเจ็บละตี
รับดาบไป ดาบไม่คม
ไปแล้วโยมหนีไปแล้ว
ขี้ดาบ ดาบคมแล้วเว้ยเอาไปไหนอะ
<laughs> รับดาบก่อนรับดาบก่อน คมๆเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยว
หายไป
มาไงวะเนี่ย ดีนะรับดาบเสร็จแล้ว แม่งวิ่งเป็นหมาเลย มีอีกเหรอมาแล้วเกือบ มั่วดีกว่าแถวนี้ หางอ่ะ เฮ้ยยืนสองขามาแล้ววาง เลย ไถโอ้โหเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยตาย
ดีนะกดกิ้งทัน โดนหน่อยนึง
อ้าวลอยเหี้ยกูลอย
<laughs> โดนยกเหรอ เฮ้ยจะยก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  โดดว่ะ โดดไปนู่นละ ออกมาเลย ออกมารอเลย ฝากแล้วนะ ถอยมาเลยถอยมาเลยหาของยิงใส่มันอะ เดี๋ยวมันก็โดดมา โดดไป <laughs> เฮ้ย ชอบคนไหนเอาชอบคนนู้นเหรอโอเค โดด ไม่หยุดเลยวะ พี่ น่าจะโดด พี่โยตีเข้าปะน่ะ <laughs> ทำไมเหมือนตีไม่เข้าเลยวะ โอ้ยยืนเพื่อน อุ้ยโอ้โหโดนยกว่ะ น่าจะโกรธจริงนะเนี่ย ไปแล้วโย ใกล้ยังใกล้ยัง
ยังไม่ใกล้ยังไม่ใกล้
มันกลับรังแล้วนะ
โอ้ค่ะอาจจะใกล้วะเนี่ย
ไปแล้วโยซ้ำซ้ำซ้ำ ยังไม่ตายใช่ไหม
ยัง ตามมาเสียเข้าเสีย
เราของรอเลย เราของรอเลย อย่าเพิ่ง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 เข้านะอย่าเพิ่งเข้า
ไม่เอาก่อน
เข้ากัน
มาเห็นพี่มั้งอ่ะ
เราโซนแล้ว โอเค ไปสเต็ปสุดท้ายของเรา อุ้ย แม่งเซอร์ไพรส์จัด ไปเลยเพื่อน ไปตีข้างในดิตีข้างในที่กว้างๆจะได้หลบทัน ที่แคบเสียเปรียบ ก็วิ่งออกไปอีกแล้ว ได้เลย เออเอาดิโดนบ้างดิเป็นไงล่ะโอ้โหเราเนี่ยโดนบ้างดิ <coughs>
ในรอบนี้ไม่ตายเลยว่ะเดี๋ยว
อุ้ยจะตาย จะตายจริง อุ้ยขอบคุณน้องแมว พุ่งว่ะ หลบทัน ฝากด้วยโย
เจ็บ
thank you บินอีกแล้ววะถ่ายแน่เลย
อัพตัวไวจังวะ ตายเปล่า
มันเหรอ คุยใหญ่เลยวะ เอ้าสวย
อ้าว ผม ผมตีตาย
very good
ไอ้เหี้ยขว
หั่นเลยหั่นเลย
านผมไม่สับแม่งตายไอ้เหี้ย
เออแล่เลยแล่เลย
ดอกสุดท้ายพอดีไม่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ดอกสุดท้ายหาย
ชนะสักที <laughs> ไม่แต่รอบนี้ห่างไม่ขาดนะ
พี่เรา เออพี่เรา เมื่อกี้ผมไอ้ขวานสุดท้ายผมสับแม่งตายเฉยเลย
ใช่เปล่า
ใช่ดิ
ไม่ใช่แมวพี่ตีตาย
เฮ้ยเป็นคน
ย้อนไปดูช็อตเมื่อกี้ก็ได้แมวพี่ตีตาย
เฮ้ยผมเป็นคนตีตีโดนหางมาอยู่
เฮ้ยแมวพี่ตี
ผมตีอยู่ดมตูดมาอยู่อ่ะ
เนี่ยนมสดมันตี
ไม่ผมดมตูดมาอยู่แล้วผมว่าตีมันเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้มี part มอนล่วงนะเนี่ยตรงเนี้ย part ทองอะ ได้ปะ
นะ
ได้ปะน่าจะเก็บไปละ
เก็บแล้ว ไม่ทัน ไม่ทัน ไอ้เหี้ยเอ้ยเก็บไม่ทัน
เย้ <laughs> จบสักที
เก็บไม่ทันไอ้สัตว์เอ้ย
เยี่ยมไปเลย อะไรวะนี่ยะ ไป นอนเถอะ ฝันดีครับผม
กว่าจะจบไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs>